ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเที่ยวมั้ยครับ ผมบี้เดอะสกาและจีโน่เดอะสแน็คหลังจากที่เราไม่ได้ไปเที่ยวกันมานานกว่า สอง ปี วันนี้เราได้กลับมาเที่ยวด้วยกันอีกครั้ง และขอบอกเลยว่าการกลับมาเที่ยวในครั้งนี้ของพวกเรานั้น มันโคตรวุ่นวายและโคตรสุดเลยจ้า ประเทศนั้นก็คือ อินเดีย ซึ่งครั้งที่แล้วผมไม่สามารถเข้าไปได้ แต่จีโน่ก็ไปลุยอยู่คนเดียว ผมจะมาแก้มือใหม่กับประเทศนี้เริ่มต้นด้วยการไปเที่ยวสลัมของที่นี่
สาธารณูปโภคหมายถึงน้ำนะ คนไปรับเอาถังน้ำมาประจำบ้านตัวเองอะ
ต่อด้วยการไปลุยตลาดที่เผ็ดที่สุดในโลก ใครไม่จามนี่ก็แปลกแล้วใส่แมสก็ยังจาม
คนไอ้ตลาดชื่อ
แม้กระทั่งการตามรอยจีโน่ไปกินน้ำข้างทางที่จีโน่บอกว่ามันอร่อยนะอร่อยนะ
เปรี้ยวเค็ม แปลก
และที่ขาดไม่ได้เราจะลองกินขนมไฟลุกครั้งแรกในชีวิตเลยโอ้
พี่พี่เนี่ย
ผ่านมาแล้วต้องจัดแล้ว
แต่อยู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ระหว่างเดินกลับทุกคนเครื่องแม่งค้างอยู่ข้างบน
ร่วมออกผจญภัยไปด้วยกันในเที่ยวมั้ยครับอินเดียสุดกว่านี้บอมีอีกแล้วเด้อ Welcome back
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เที่ยวมั้ยครับครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นประเทศที่
เรามีปมกับ
เรามีปมประเทศนี้ผมบอกเลยมีปมกับประเทศนี้ครั้งที่แล้วผมเข้าไม่ได้เพราะว่าไม่ผ่านตม
ไม่ผ่านตม
ต้องอยู่อย่างไร ตัวตน ต้องคอยหลบคนของเธอ
แต่ครั้งนี้ไม่มีปัญหาแล้วเข้าได้แน่นอน
ชัวร์เปล่า
เราไม่เห็นตมเลย
คุณมาพูดส่งเดชนะไม่ได้นะครับ
รอบที่แล้วมาสองคน
รอบที่แล้วมาสองคน
รอบนี้มีอันมาด้วย
สมัยผมหัวโล้นอยู่
อยู่นี่ไง
ใช่เพิ่งบวชมานะครับเรามาดูกันว่า
จะผ่านตมได้ไหม
โอเค
พี่ต้องเชื่อฟังผมเพราะผมเป็นอินเดียรุ่นพี่
เหรอโอเคโอเคครับคุณดีทำไงนะ
แต่ตรงตมเราจะถ่ายไม่ได้
เออโอเค
ไปลุ้นด้วยกัน
ไปดูนี่ผมผ่านตมเข้ามาแล้วครับผมผมผ่านตมเข้ามาแล้วครับผม นี่ผมแบบมัน
มันแน่นอน
ทริปนี้
มันเป็นความอัดอั้นสามปีที่เราไม่ได้ออกไปไหนด้วยกัน
ใช่
และเป็นที่ที่มาแก้ไขปมด้อยของพี่บี้
ใช่
เราจะลองทุกอย่าง
มาดิ
ความเจ๋งอย่างหนึ่งวันนี้ ในตลอดทั้งทริปเราจะมี
เราจะมี
คนขับรถ
ใช่
ที่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ
เออเออเออมีคนขับรถอยู่
อันนี้เป็นเหมือนเป็นญาติของคุณหมอสุนิล
เออยังไง local guide ป่ะเจ้าถิ่น
อยากออกไปนอกสนามบินแล้วสูดกลิ่นอินเดียแล้วตอนนี้
เอากดไม่ได้เลยนี่หว่า
มันกดไม่ได้เลย
เอา
มาข้างนี้ได้ละ
ข้างนี้มันยังไม่หลุดอ่ะ ข้างเลย
ข้างนี้มัน
แตกแล้วทุกคน
เขาแตกไอ้อันอืมคือประเด็นมันอาจจะหักเว้ย ตัวล็อกมันหัก
ได้ไหม เสื้อผ้าเสื้อผ้า
โอเคได้ละ
โอเค อ่า
รหัสท่านเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่เหรอ
ด้วยการกระทบกระเทือนทางจิตใจ
จริงปะเนี่ย
ใช่จริง
เฮ้ยตอนนี้เวลาเวลาเที่ยงคืนของที่นี่เขาโกหกครับ ห้าทุ่มครึ่งโอ้ยนิดเดียวเองไอ้ยีนเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วโทรหาคนขับรถของเรา
รู้ว่ารถจะเป็นยังไงด้วยนะ
เออ
เอ๊รุ่นน้องกำลังหารถอยู่
Cross the road driver เฮ้ยอันนี้
เจอแล้วคันนี้ครับผม ขอบคุณครับ
เฮ้ยนิสัยดีนิสัยดี
นิสัยดีนิสัยดี
อุ้ยดูโลกจังวะทำไมที่โลกเลยอ่ะไม่รู้เสียงอะไรมันเสียงอะไรทุกคน โลกมากเลยตอนนี้
คนขับ ผมอะที่ผมจำความได้กลิ่นตัวจะแรง แต่อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นตัวน่าจะรักษาความสะอาด
เดี๋ยวเขาน่ารักเมื่อกี้ยิ้มแย้มเลย
หน้าตาดีนะยิ้มแย้มเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางไปโรงแรมซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราเราไม่ได้จองรถไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาหาแท็กซี่หรือหารถที่ข้างหน้าสนามบินได้เพื่อไปโรงแรมแต่ก็บางทีมันอาจจะโดนแบบฟันค่าค่าตงค่าหัวแบะหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ safe
ทุกคนนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาในอินเดียทุกคนผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ผมรู้สึกโลกมากๆมันกดดันไปหมดเลยอ่ะ
ปูนแปนปูนแปน
เออกดดันมากเจโน่บอกว่าพื้นที่ปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างที่จะดูเคลียร์ดูสะอาดกว่าเดิม
แต่เดี๋ยวยังวัดอะไรไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเมืองแล้วก็ใน plan ของเราที่ผมอาจจะพาพี่ไปทัวร์แบบดูความเป็นอยู่ที่แบบอินเดียจัด
ๆในทริปนี้เราจะให้เห็นชนชั้นแบบทั่วไปคนทั่วไป
เออ
แบบ local
ให้ดูให้รู้กันไปเลย
ที่พักแล้ว
Check in please.
I told you. Yeah. Are you checking in into this hotel?
Yes.
Okay, so very bad hotel. We are all sitting here because we are having a harrowing time. There are rats in the hotel.
Uh,
The staff is very badly behaved. Uh, for breakfast, you have to wait. They don't let you enter the breakfast because they have a small place. So you have to wait. And, and the guy is very rude.
Booking is a four day right? คือทางลูกค้าเขามา complain ซึ่งซึ่งหน้าเลย
Where are you guys from?
Thailand.
Thailand. Okay.
Yeah. And you?
You you're from India. Hey, listen, are you recording me? Please don't.
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
คือจริงๆตอนแรกมามันเกิดปัญหานิดนึงที่มีลูกค้ามานั่งเว้ย
complain
แล้ว complain แบบต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาพนักงานเลย
ใช่แต่ละเลย เออ
แล้วแบบสถานการณ์น่ากลัวอยู่
You come with me again?
Yeah five
Yeah.
You shoot me again, yeah.
เออ
Where, where you're from?
อ๋อ Thailand
Thailand.
Yes
Thai, my God, baby.
You you know you know about Thailand?
อ่า
Yeah, I've been to Pattaya.
No.
อ่า
Ah.
Oh, baby.
อ่า
พัทยาพัทยา
ยังไม่ถึง
It's my floor.
Yeah
โอเค
yeah see you.
Enjoy, guys.
เออเออเข้าเรื่องเราต่อ
Enjoy. อ่ะเข้าเรื่องเราต่อ
คือแบบว่าตอนนั้นก็ complain ก็ดุเดือดอยู่ต่อหน้า แต่เขาแก้สถานการณ์ดีมากเลยนะ รู้สึกว่าพนักงานเขาก็ไม่ไม่ได้ดุด่าคนนั้นอ่ะแล้วก็ไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรเขาก็เขานิ่งที่สุด
ใช่ใช่ใช่ อ่า
แล้วเขาก็พอได้อยู่กับเราแล้วสองต่อสองเมื่อกี้ครับเขาก็ได้เคลียร์แล้วก็อธิบายให้ฟัง
เออ
เอ๊ะ
นี่
แต่มีกลิ่นอับนิดนึง
แต่กินอาบอยู่มีกินอาบมีกินอาบแต่ไม่เป็นไร
Check your luggage, sir.
โอเค
Three suitcase, one carton box are there.
Yes.
Okay, sir. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Oh, my photograph. Okay. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much. Thank you. Good night, sir.
จะได้
Good night. สิ่งหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งของห้องนี้พี่บี้คือเขามีเราตีดให้เรา
โอ้โห
เราตีดแต่น่าจะง่วงกันแล้วไม่มีใครแก้ให้ต้นภาษาอีสานว่าอะไร
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ภาคอีสานเรียกตดว่ายังไง
ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยดากหาวตัวเนี้ย
อันนี้ก็ที่เป็นยืนนะฝักอ่าฝักบัวแบบยืน
อ่าฝักบัวฝักบัวแบบยืน
อ่าโอเค
อืม
เอาแล้วพี่ยิน
เฮ้ยเอาเพลงอะไร
ตุ้ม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 
พร้อม
พร้อมครับ
กดไลค์ครับผมกดแชร์ออกไปครับผมทุกคน
อ่าแชร์ไปเที่ยวไหมครับกลับมาแล้ว ไปเลยโอ้ นุ่มโอ้ยยี่นี่โคตรนุ่มเลยไอ้เหี้ยนิ้วนิ้วนิ้ว
นิ้ว นิ้ว
ไงนุ่มมากอ่ะตอนนี้เราก็พักผ่อนนะคนเรามาถึงนี่ก็เที่ยงคืนละตื่นพอดีพรุ่งนี้ตื่นเช้า
ก็ไม่เลี้ยวตั้งแต่ เจอกัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เพลงอินเดียเพลงอะไรวะ
อีดีละอีดีละเดี๋ยวผมไปรับ
เรโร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  Welcome to India.
เท่โถด้วย
เรโรเรโร
เฮโถ
เอ้ยอาบน้ำ
นั่นน่ะยัง
เอาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังรอรถที่จะพาเราไปยังจุดแรกที่ไปแบบสลัมทัวร์ไปสลัมเราไปเที่ยวสลัมทัวร์กันแต่ก่อนที่ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวรถอินเดียกันนะครับอันนี้จะเป็นกันชนของเขาที่แบบเวลาด้วยอินเดียมันจะมีแบบความเฉี่ยวชนอะไรอยู่ตลอดเวลาทุกคันจะมีรอย
คันไหนไม่มีรอยนี่คือน้องใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
Hello.
Morning
Morning.
Morning, morning, sir, morning.
ฮาเกชนากา
Namaskar. Okay.
โอเค
I'm sorry I'm late.
You are very late.
Yeah, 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 yeah.
Uh,
Sorry.
Uh, my driver take me to
Actually, we don't allow photograph in this tour. So I have already in the mail and the, when you book the tour, we don't allow camera in this tour.
ยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
อ่า
เรียบร้อยกับสลัมทัวร์มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดี แล้วเราแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน อีกมุมหนึ่งของของอินเดียจริงๆ ครั้งที่แล้วมาผมก็ไม่ได้มาสัมผัสลึกขนาดนี้เว้ยพี่บี้
เออ อันนี้มันลึกจริงๆอ่ะ
เออ
ผมเคยเข้าไปที่สลัมที่ที่บ้านเรานะ มันไม่ได้แบบว่าขนาดนี้อ่ะขนาดนี้ในความหมายผมคือตั้งแต่เข้าไปสิ่งที่เขาทำก็คือห้ามถ่าย
อืมอืมอืม อืม
ห้ามถ่ายเลยเพราะว่ามันพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ไม่ถูกกฎหมายถูกป่ะเขาก็เลยไม่ให้ถ่าย
แล้ว แล้วมันมีการแบบจ่ายค่าตงค่าอะไรในแต่ละเดือนด้วยอะไรมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่ใช่เขามีการจ่ายค่าธรรมเนียมด้วย
อืมอืม
สาธารณูปโภคหมายถึงน้ำนะ น้ำก็ไม่ได้มีแบบเป็นท่อมานะทุกคนคือเขาต้องมีคนไปรับเอาถังน้ำมาประจำบ้านตัวเองอ่ะเออคือแต่ละคนก็ใช้ถังน้ำแล้วบ้านก็ไม่มีห้องน้ำ
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีห้องน้ำ
จะมีเฉพาะบางบ้านเท่านั้น
ดูได้ไงว่าบ้านมีห้องน้ำคือจะมีแท้งน้ำข้างบนแท้งน้ำใหญ่ส่วนตัวจริงๆไม่มีก็ไม่เป็นไรมันมีห้องน้ำรวมอยู่นะครับประมาณสองร้อยห้องเราเข้าไปเนี่ยคือความสกปรกนี่มันมันสกปรกจริงแหละเออมันสกปรกจริงมันเหมือนกอง
เออ เออ
ขยะแต่ถูกเก็บแล้ว
เออ
นะครับเพราะว่ามันยังหลงเหลือซากกิจแล้วก็น้ำที่คือการระบายสาธารณูปโภคมันไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออคนก็คนไม่ใส่แมสเลยเห็นนะคนไม่ใส่แมสนะครับคนไม่ใส่แมสแล้วก็เขาจะตื่นเต้นหน่อยกับการที่ได้เห็นเราแต่เขาก็จะไม่ได้แบบว่ามาเล่นอะไรกับเราเยอะเพราะว่าเรามีไกด์
อืม อืม ไกด์ไกด์นำ
อ่าที่ดูแลเราอยู่
ซึ่งเราเข้าไปข้างในเราถ่ายได้แค่ที่เดียวเองนะ
อืม
ก็คือตรงจุดที่แวะกินน้ำเหมือนเป็นกาแฟนมอะไรอย่างเงี้ย
อืมกาแฟ
เออตอนนี้มันเป็นร้านกาแฟของเขา อ่าลองมาชิมกาแฟดิ ว้าว good smell เหมือนเป็นนมนะ
ชาหรือเปล่า อืม good อร่อย
Oh, delicious, yummy.
อืม
How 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 to say yummy in in India?
Swadist.
Swadis.
สวัสดี
Swadis.
<laughs>
I love it. แล้วจงจุดอื่นเขาก็ไม่ให้ถ่ายละ
ขอให้ไปดูจริงๆนะว่าเป็นยังไง
แต่สิ่งที่ผมชอบคือเขาพาไปในจุดที่มันเป็นศูนย์การเรียนรู้เขา
ไกด์ของเราเนี่ยแล้วก็ไกด์อีกสองคนคือเขาก็คือเขาเกิดเขาโตที่สลัมนี้
อืม
จิโน่ถามคำถามเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าเรามาเดินเอ้ยทำไมก็ดูคนมันดู nice ดูน่ารักเนี่ย
<laughs> น่ารักดีเออคนน่ารัก
เขาก็ขำเพราะเขาใช่ไงเออก็
ก็มึงมากับกูไง
<laughs> ที่เห็นในห้องเรียนเมื่อกี้ไม่มีผู้ชายเลยวะ
ใช่มีแต่ผู้หญิงหมดเลย
มีผู้หญิง
พูดถึงเรื่องผ้าหน่อยไหม
อือฮึ
อ๋อ
ก็
คือด่านแรกจะเป็นด่านที่คัดแยกผ้าที่เราเห็น
เขาจะนั่งฉีกผ้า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 เป็นเส้นผ้าที่แบบว่าไม่ได้คุณภาพเขามาฉีกฉีกแต่ผมไม่รู้ว่า
เออ อ่า
process ถัดไปเอาไปทำอะไร
อ่าอ่า อ่า
ไม่รู้นะแต่นั่งฉีกกันเยอะมากธุรกิจในนั้นน่ะเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมคือทำผ้า
นะครับ ทำผ้าแล้วหลังจากนั้นเขาก็พาเดินทะลุไปเจออะไร
ใช่ ไปเจอเป็นเหมือนตลาด
อืมเป็นตลาด
ตลาดข้างในที่ขายผ้าเสร็จแล้ว
ตลาดขายผ้า เหมือนพาหุรัด
ที่เป็นผ้าเสร็จแล้วเออ
เหมือนพาหุรัดหน่อยๆสาระเร็วมาแล้วว่าด้วยเรื่องการแบ่งชนชั้นวรรณะในประเทศอินเดียซึ่งในอดีตมีทั้งหมดสี่วรรณะ
นั่นก็คือวันนะจ๊ะวันนะฮะ
พอแล้วเดี๋ยวก็หากันคืนคืนหรอกค่ะวรรณะพราหมณ์ครับเป็นวรรณะนักบวชนักวิชาการผู้มีความรู้วรรณะกษัตริย์ผู้ปกครองนักรบข้าราชการวรรณะแพทย์เป็นนักธุรกิจพ่อค้าและวรรณะศูทรเป็นกรรมกรเกษตรกรชาวนาและวรรณะส่วนมากจะเชื่อมโยงอยู่กับอาชีพต่างๆแต่ในปัจจุบันมีวรรณะเพิ่มมาอีกหนึ่งวรรณะและถือได้ว่าเป็นวรรณะที่ต่ำต้อยมากๆเรียกได้ว่าต่ำต้อยมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละนั่นก็คือวรรณะจันทานแต่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเรียกวรรณะนี้ว่าทาริตหรือผู้ที่ถูกเหยียบย่ำแม้อินเดียจะยกเลิกระบบวรรณะอย่างเป็นทางการมานานแล้วแต่ในทางปฏิบัติการแบ่งแยกวรรณะยังมีอยู่แพร่หลายโดยเฉพาะในชนบทด้อยความเจริญคนวรรณะต่ำยังถูกรังเกียจกีดกันเช่นห้ามเข้าวัดห้ามใช้บ่อน้ำหรือใช้ถนนร่วมกับคนวรรณะสูงกว่าอยู่เด้อแล้วเราอ่ะอยู่วรรณะไหนอ่ะจีโน่
อ่าอยู่วรรณกรรมละกัน
ว้ายมันมีแต่วรรณะแบกเฮ้ย
เฮ้ยมาถูกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก็หากันคืนคืนแล้วโอ้ยแกก็จะบ้ากันละบ้างเฮ้ยตายแล้ว
โอ้ย
พูดถึงตลาดพี่คิดว่าที่นั่นอ่ะวุ่นวายอ่ะ
พูดไวอยู่นะ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเจอที่ที่โคตรวุ่นวายโคตรของโคตรวุ่นวาย
จริงเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ Charity Shop ครับผมน่าจะเป็นตลาดแบบ local market ซึ่งเราจะลองเดินดูนะครับว่าจะเจออะไรบ้างได้ได้ได้
This is guava.
อ๋อ
กลัวว่ะอ่า
ว่ากัวว่า in India
Uh, Amrud.
อัมรุต อัมรุต ให้เปรียบเทียบตลาดนี้เหมือนอะไรอ่ะ
พาหุรัด
เกือบเกือบตอนนี้กลิ่นฉี่
เออ
แรงมากครับ
น่าจะพอเฉพาะบริเวณนี้มั้ง
Spice Spice Market อ่ะ
Spice
Oh, spice
it's a rooftop you know you know what I mean?
market is this way. We'll rooftop is closed now. We people.
อ๋อ
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหวสั่น
Well, so now we are going to the uh, Sikh temple.
Alright alright
We'll explore some of the markets and then we'll go to the spice market.
โอเคไปโน่นก่อนแล้ว
โอเค sure
Chalo.
จบ
เราจะไปวัดซิก
What is called? It's รู้จัก right? รู้จัก
Yeah, I ไม่รู้จัก I ไม่รู้จัก You รู้จัก
ใช่รู้จัก
<laughs> อ๋อ I ไม่รู้จัก
อ่า potato กับ spicy ก็ได้
อ๋อ I
you you รู้จักไหม
I ไม่รู้จัก and
อ่ารู้จัก
you รู้จักไหม โอเค you ไม่รู้จัก
What's it
This is uh, local street food here.
เฮ้ย
So you can see the water is good for us, but not good for you might be.
I can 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 I
Yeah, you can take video.
Yes.
Uh, this is uh,
What's the name is? What's it called?
Kanchi Vada.
กันจีระมันเหมือนเป็นแป้งใช่ไหมพี่
Ganchiba. ใช่ มันอร่อยตรงไหนวะ
คำใหญ่ด้วย
มันเปรี้ยว
อืม
เหมือนน้ำต้มยำเปรี้ยวแต่ไม่กลมกล่อม
น้ำมันคล้ายๆน้ำไอ้ที่กินกับปานิปุริปะ
คล้ายๆน้ำกับปานิปุริหน่อย
มันคืออย่างนั้นไหม
ๆนี่วัดซิกเหรอ
วัดซิก
โอเคครับ นี่เข้าไปในวัดซิกครับผม
We'll take off our shoes.
โอเค
อ่าฮะ
We will cover our head.
อ๋อมีจุดรับฝาก
ต้องเก็บรองเท้าก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่
หมวก
ใส่หมวก
มาในครัวกันแล้วทุกคนเฮ้ยมาช่วยทำ
ทำให้เป็นแบนๆอย่างเงี้ย
มันคือเหมือน feel จิตอาสา feel จิตอาสามาช่วยกันทำเราได้บุญนะเนี่ย
ใช่ใช่
ไปพอเราบดเสร็จแล้ว
ไม่ตัดไม่ได้อ๋อนี่ไง
ที่พี่บี้กินเมื่อเช้าเลย
หลังจากที่ทำเสร็จครับผมก็ทุกคนก็ที่อยู่ที่นี่ก็กินแบบฟรีๆครับได้ที่นี่
ก็แบบช่วยกันทำแล้วก็กินกันได้อะไรเงี้ยเอื้อเฟื้อกัน
ใช่ อาสาเอื้อเฟื้อกันครับ
จิตอาสาป่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยแบบเครื่อง
โอ้โห
ได้ผลลัพธ์อย่างเงี้ยเร็วแค่ไหนนี่มันเป็นที่หลบภัยครับ
สมัยไหนสงครามเหรอพี่
ใช่ช่วงที่อังกฤษมา
ลุกลาน
ลุกรานอินเดีย
อืม
เออเหมือนแบบมาอีกโลกเลยจริงๆพี่บี้ฮัลโหล
ใช่
So this is a uh, good tea. Would you like to have tea?
นี่ชาหอมกว่าแต่นี้หวานกว่า รสมันคนละกลิ่นรสมันคนละรสกับกลิ่นอะ
รถมาคนละกิน
รสมันคนละรสกับกลิ่นอะ
ทำไมกลิ่นไม่ดีแต่รสชาติดีหรือว่า
ได้ไหม กลิ่นมันเป็นปูนปูนฝุ่นฝุ่น
กลิ่นมันเป็นเหมือนผ้าสาก ชื้นๆไม่ได้ซักอะมากรองน้ำอันนี้ อืมรสชาติขิงนมชาหวาน
I love Delhi.
ไปเลยไปเลยไปเลย
ชาโลชาโล สบายเลย
สบายไหม
ชาโลชาโลชาโล
พวก spice market เนี่ยก็ตั้งแต่ตรงนี้จนเข้าไปนะขายก็จะขายพวกถั่วพวกเครื่องเทศ
แห้งๆหน่อยอะไรเงี้ยอ่า
ของแห้งอ่ะฮะโซนนี้เป็นโซน chilli market ครับผมเป็นโซนตลาดเผ็ดนะมีแต่พริก
คนไอ้ตลาดจริงกลับไปเล่าโควิดได้คือเก่งมากทุกคน
ไอทั้งตลาดจริงเนี่ยไอเลยไอเลยเมื่อกี้ผมก็ไอไปหนึ่งดอก You first. Yo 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 ครับ
ชาโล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 
เยี่ยมอะไร
ชาโลชาโล
อ่า
กำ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  เฮ้ เฮ้ได้เพื่อนใหม่
วัดปะล่ะวัดปะล่ะ
แปดแปด
วัดกันปะล่ะ
You want to what? You what ไหม
ฉี่กลางตลาดครับทุกคน
ก้อนฮึบเลย
ทำอะไรกันอ่ะ
ฉี่
เฮ้ยอะไร
น้ำมะนาวสักแก้วไหม
Nice nice.
How much?
เฮ้ย
How much?
Twenty.
อุ้ยดูการผลิตน้ำแข็งของเขา มาดิมาดิมาดิ มาดิ คลิปพี่บีต่อ
เปรี้ยวเค็มแปลกสดชื่น refreshing thank you
Thank you.
ได้แล้วนะ
เชลู
เชื่อเลย
เฮ้ยพี่บี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ที่มันกินไฟอ่ะ
ผ่านมาแล้วต้องจัดแล้ว
ไฟเออไฟเออ
Two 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 two
ทูทูทู อ่ะ
yeah one one
กูเจอแล้ว
อะไรวะเนี่ย
พร้อมไหมจ่า
เฮ้ย
นี่มันโดนต่อยหน้า
มันโดนต่อยหน้า
ของเราเว้ย
ปากแตกวะ
อืม
ไอ้เฮ้ยของกูของพี่พี่หน่อยผมหน่อย อ่ะ
รุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน
มันคือว่าอะไรอ่ะ
กินแป้งเย็นอ่ะวันพอเอ็ม อืม
เม้มปากเลยหมันไม่ไหวประมาณ
อร่อย
อืมมันมันแป้งมัน
very good very good
Yeah, thank you.
ไงอัน น่ากินมากทุกคนเดี๋ยวให้ผมหมุนให้ดูนะผมหมุนให้ดู เขาเรียกถาดสุ่มนะ
สองพันห้าร้อยรูปี
เท่ากับว่า
ก็ประมาณหารสองก็ตกประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
เดี๋ยว
น่าจะอ่านเลขผิด
ไปได้ตัวเลขนี้มาจากไหน
เลขผิดก็ประมาณพันกว่าบาทแต่สำหรับเด็กๆที่ดูคลิปนี้นะครับผมอยากจะเตือนไว้เลยว่าการสูบบุหรี่เนี่ยไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย
ไม่ใช่นั่นมันแป้ง
เอามันต่อให้มันเป็นแป้งเราก็เตือนไว้ว่าแบบการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อร่างกาย
ถือว่าเป็นคนดีนะ
เป็นไง
อือหือนี่อร่อยว่ะ เลือกถูกที่ว่ะจิโน่เป็นคนเลือกร้านนี้นะ
เทคนิคของผมคือผมผม search ในใน Google ว่า best food in Connaught Place
แล้วตัวผมอีกอีกอันนึงเวลาผมจะ confirm ผมจะเข้าไปดูใน Google Map ผมจะเข้าไปดูในในนั้นว่ารูปเป็นยังไงบ้างให้ดาวเป็นยังไงบ้างถ้ามันสมเหตุสมผล จำนวนคนที่เยอะพอแล้วให้คะแนนที่สูงอันนั้นน่าไป
น่าไปอันนั้นดีแต่อันเนี้ยเด็ด
เฮ้ยทุกคนนี่ครับผมเราจะมาเล่นเครื่องเล่นนะครับที่อินเดียนะครับผม
นี่แล้วเรามีเพื่อนใหม่ของเราด้วยครับเชรู say hi say hi to Thailand
เพื่อนใหม่ของเรา
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายของเราคือเชรูเขาเป็นคนขับรถที่
ได้ตั๋วมาแล้วครับผมทั้งหมดเอ่อตั๋วละสามร้อยห้าสิบรูปีหารออกมาก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ระหว่างเงินรูปีกับรูปูนี่อะไรดีกว่า
รูปูมีตัวให้กินนะครับ ขับไปเขานั่งเขาเหนื่อยแล้ว
เออเขาเหนื่อยนี่แต่ดูเขามีความสุข happy มากเลย
พี่เขายิ้มตลอดเลยชอบชอบอันนี้เราประทับใจแล้วเราทำเอาเอาใจคนขับรถเราหน่อย
จะกลับดึกกี่โมงก็ได้แล้ว
เล่นแบบเบาๆก่อนไม่รู้
โอ้รถบัมเขาให้ความสนใจกันเยอะอยู่นะพี่ผู้คนคึกคืน
คึกคืน
ไหนพี่เย็นทำไงนะ
ยายายาย
เฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
เอาอีกแล้ว อันนี้รังแกเด็กครับ
ชิโน่เหยียบแว่นเขาอยู่ ชิโน่เหยียบแว่นเขาอยู่ อยู่ใต้รถอ่ะชิโน่เหยียบแว่นรถแตกอ่ะ
แม่งแซงคิวกู หงุดหงิด รอนานก็รอนานไม่แซงคิวกู
ชนแม่งเลยเด็กเนี่ย
ไปดูงี้ป่ะ
สำหรับใครที่ฝันเป็นซูเปอร์แมนครับ
คือเล่นซูเปอร์แมน แต่เราให้คนขับรถเรานั่งหน้า
นั่งเนี่ยตำแหน่งไหนเปียกสุด
คนหน้า
เจอกัน ไปนะครับตอนนี้ทุกคนโดยมีพี่โชเฟอร์ข้างหน้านะฮะพี่บี้ตรงกลางและพี่จิโน่ข้างหลังนะครับผม นะครับ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
หาแต่
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ระหว่างเดินกลับทุกคนเครื่องแม่งค้างอยู่ข้างบน
เฮ้ย หัวแหวง ไอ้ลงนี่อันตรายเนี่ย
ถ้ามันย้อนหลังลงมาชน
เอออยากรู้ว่าเขาจะจัดการยังไงตอนนี้
Ticket होता to fifty का।
No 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 we go we go ticket for what?
ตอนนี้เหมือนเขาจะปิดเวลาแล้วนะไม่ให้เข้าแล้วการ์ดของจีโน่มีปัญหา
Yeah, I I I know I know you
If I pay for a ticket for that,
but I want to clear I want to clear.
what for me?